สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางนะคะ ก็จะมาให้ความรู้กับนักเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม ในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งระยะและก็ทิศนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศของสิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ แล้วก็ข้อสองสามารถระบุทิศหลักและที่ตั้งของสิ่งต่างๆได้ <coughs> ตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆเนี่ยวิชาสังคมเนี่ยมันมีความจำเป็นมากเลยนะนักเรียนในการสำรวจเรื่องของสิ่งแวดล้อมสำรวจเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นในการสำรวจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันก็จำเป็นที่เราจะต้องรู้จักตำแหน่งสิ่งต่างๆเพื่อจะได้บอกข้อมูลของเขาได้ถูกต้องนะคะ เมื่อมีใครบอกเราเราก็สามารถเข้าใจแล้วก็ทราบได้ถูกต้อง และเมื่อมีใครถามเราก็สามารถบอกเขาได้ด้วยนะคะคำเหล่านั้นก็จะมีเพียงไม่กี่คำนักเรียน ซึ่งเราก็จะได้ใช้ได้เรียนรู้กันมาตลอดอยู่แล้ว เช่นคำว่าใกล้ ไกลนะคะ ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตก ทีนี้มาดูคำว่าทิศเนี่ย ทิศมันหมายถึงอะไร ทิศมันก็เป็นการบอกนะคะ บอกอะไร บอก อ่า บอกทางในสมัยก่อน ซึ่งสมัยก่อนอ่ะจะใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักในการบอกนะคะ ดังนั้น ตอนเช้าเราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหน ก็เลย บ่งบอกได้เลยว่านั่นแหละคือทิศตะวันออกนะคะ ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ในตอนเช้านะคะนักเรียน เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ดังนั้น ด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ ส่วนขวามือ ขวามือก็จะเป็นทิศใต้ ซ้ายมือก็จะเป็นทิศเหนือนะคะ แต่ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ดังนั้นตรงข้ามกับทางทิศเหนือหรือด้านหลังก็คือทิศใต้ ขวามือคือทิศตะวันออก และซ้ายมือคือทิศตะวันตก ทั้งสี่ทิศนี้เราเรียกว่าทิศหลัก มันจะมีอีกสี่ทิศนะคะที่เป็นทิศรอง ทิศรองคือทิศที่อยู่ระหว่างทิศหลักนะคะ เช่น หนึ่ง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือทิศที่อยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะคะ อยู่ระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออก เราเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันออกกับทิศใต้ เราเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันตกกับทิศใต้ เราเรียกว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้ อีกทิศหนึ่งนะคะ ทิศที่อยู่ระหว่างทิศตะวันตกกับทิศเหนือนะคะ คือทิศนี้นะ เราเรียกว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ดังนั้นทิศรองกับทิศหลักรวมกัน ก็จะมีทั้งหมดแปดทิศนั่นเอง การบอกทิศทางมีประโยชน์นะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้ว่าสถานที่หรือสิ่งที่เราพูดถึงน่ะตั้งอยู่ตรงด้านไหนของสถานที่หรือสิ่งที่เรารู้จัก ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นนะคะ บ้านของบาส อันนี้คือบ้านของบาส บ้านของบาสเนี่ยจะอยู่หลัง หลังอะไร ตรงนี้คือโรงเรียน อันนี้เป็นโรงเรียน อันนี้เป็นบ้านของบาส ดังนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่าบ้านของบาสนั้นอยู่หลัง หลังโรงเรียนนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟ ดังนั้นสถานีรถไฟนะคะ จะอยู่ทางซ้ายมือของโรงเรียนนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้เป็นแผนผังนะคะนักเรียน แผนผัง แผนผังจากที่คุณครูเอามาให้นักเรียนได้ ได้ดู จะเห็นว่ามีถนนนะคะ มีถนน แล้วก็มีหมู่บ้าน มีตลาด มีสถานีตำรวจ มีวัด มีโรงเรียน แล้วก็มีที่ทำการไปรษณีย์ แล้วก็มีโรงพยาบาลด้วย จะเห็นว่าโรงพยาบาลนั้นอยู่ใกล้กับสถานที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็โรงเรียนนะคะ โรงเรียนนั้นอยู่ติดกับถนน หรือเราจะบอกได้ว่าวัดอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจ หรือเราจะบอกได้ว่าวัดอยู่ไกลจากหมู่บ้านก็ได้นะคะ ทำไมถึงบอกได้ล่ะ อ้าว มันต้องผ่านตลาดด้วย ผ่านสถานีตำรวจด้วย ก็ถือว่าอยู่ไกลนะคะ อย่างเงี้ย ตัวอย่างเช่นนะคะ หรืออันนี้คือแผนผังนะคะ แผนผัง อันนี้เป็นโรงพยาบาล นี่เป็นโรงเรียน นี่ก็เป็นวัด นี่ก็เป็นตลาดนะคะ อันนี้ก็บ่งบอกถึงสถานที่ตั้ง ข้างบนคือทิศเหนือนะคะ ข้างบนคือทิศเหนือ นี่คือวัด จะเห็นได้ว่าถ้าเราพูด พูดถึงทิศนะคะ เอาทิศมากับเป็นตัวกำกับ ก็จะเห็นว่าโรงเรียนนั้นอยู่ทางทิศเหนือของโรงพยาบาลนะ โรง โรงเรียนนั้นอยู่ทางทิศเหนือของโรงพยาบาล ดังนั้นถ้า ถ้ากำหนดว่าของอะไรก็เอาตรงนั้นเป็นหลัก เช่นของโรงพยาบาล ก็เอา เอาโรงพยาบาลเป็นหลัก แล้วก็กำหนดทิศที่เราเรียนไว้ตอนสไลด์แรกนะคะ งั้นตำแหน่งที่อยู่ของสิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ย เช่นบน ใน นอก เป็นต้นนะคะ การบอกตำแหน่งโดยใช้ทิศ การบอกตำแหน่งของวัตถุหรือสิ่งของโดยการใช้ทิศเนี่ยว่าตำแหน่งหนึ่งอยู่ทางทิศใดอีกตำแหน่งหนึ่งนั้นนะ ต้องมีสัญลักษณ์นะคะ อย่างเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหม เนี่ยสัญลักษณ์ อย่างเงี้ย ข้างบนเป็นลูกศรชี้ไปข้างบนนะคะ และเขียนว่านอนหนู นอนหนูนี่คือย่อมาจากคำว่าเหนือหรือทิศเหนือนั่นเอง บางที่บางแผนผัง เราจะเห็น เป็นตัว N N มาจาก north ซึ่งแปลว่าเหนือทิศเหนือนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเนี่ยคุณออย คุณแดง คุณเก๋ บ้าน บ้านของแดงอยู่ทางทิศไหนของออย แน่นอน บ้านของแดงอยู่ทางทิศเหนือของออย ในทางตรงกันข้าม บ้านของออย ก็อยู่ทางทิศใต้ของแดงนะคะ แล้วเก๋ล่ะ บ้านของเก๋นั้นอยู่ทางทิศไหนเอ่ยเนี่ย ทิศตะวันตก ใช่ ทิศตะวันตก บ้านของเก๋อยู่ทางทิศตะวันตกของแดง แต่ในขณะเดียวกัน บ้านของเก๋ก็อยู่ทางทิศไหนของออยเอ่ย อ่ะลองดูซิ ทางไหนเอ่ย ของออย แล้วก็ออยเป็นหลัก แล้วก็มาดูทิศตรงบ้านออย ทิศไหนคะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ทีนี้มาดูแผนผัง แผนผังเนี่ยเป็นการเขียนย่อส่วนพื้นที่ขนาดเล็ก เช่น ห้องนอน โรงเรียนนะคะ อาจจะเป็นเขียนลงในแผ่นกระดาษโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ช่วยในทำให้เราเข้าใจมากขึ้น อ่ะ อันนี้เห็นไหม นี่เป็นรูปตัวอย่างของแผนผัง แผนผังของบ้านก็จะมีห้องต่างๆ อันนี้เป็นแผนผังของอะไรเออดูแล้วเป็นโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ในรูปร่างต่างๆ ก็จะเขียนกำกับเอาไว้ ระยะคือความห่างหรือตำแหน่งของสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะการหาระยะเนี่ยคะมันมีสองอย่างคืออใช้เครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐาน คนสมัยก่อนเครื่องมือยังไม่มากพอ ก็จะใช้วิธีการคำนวณเอา เอาประมาณการ เช่น นับจากคืบ นับจากศอก นับจากก้าวอันที่สองคือการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน จะมีเครื่องมือสำหรับวัดความยาวโดยเฉพาะก็คือไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัด แล้วก็ตลับเมตร การบอกทิศทางมีประโยชน์อย่างไรเอ่ย ตอบได้ไหมอ่ะถ้าตอบไม่ได้เรามาดูตรงนี้เลยนะคะ การบอกระยะทิศทาง มันจะช่วยทำให้เรานะรู้ว่าสถานที่หรือสิ่งที่เราพูดน่ะ มันตั้งอยู่ตรงไหนของสถานที่นะคะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะเช่น โรงเรียนอยู่ห่างจากโรงพยาบาล ห้าร้อย เมตร นั้น ห้าร้อย เมตรก็ไม่ได้ไกลมากเลยนักเรียน ถ้าเดินทางสามารถเดินทางได้ เอาละโอเค จากความรู้ที่ได้เรียนรู้มานักเรียน คุณครูมีแบบฝึกให้นักเรียนลองทำเล็กน้อยนะคะอ่าลองลองดูจากภาพนะ มีประตู มีเตียง อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใช่ไหมดูแล้วก็จะมันจะมีเตียงนะ มีตู้ ภาพเหล่านี้จะนำมาสู่ข้อนี้เลยค่ะ หน้าต่างอยู่ทางทิศใดของขอบเตียง อ่ะย้อนกลับมาดูรูปภาพสิ หน้าต่างอยู่ทางทิศใดของขอบเตียง ขอบเตียงอยู่นี่ อ่ะลองนึกสิคะ ลองนึกดูสิคะ อยู่ทางทิศไหน อ่ะ เฉลยเลยค่ะ อยู่ทางทิศเหนือนะคะ ต่อไป ตู้หนังสืออยู่ทางทิศใดของตู้เสื้อผ้า ตู้หนังสืออยู่ไหน ตู้หนังสืออยู่ทางที่ใดของตู้หนังสืออยู่นี่ อยู่ทางที่ใดของตู้เสื้อผ้า ของตู้เสื้อผ้าก็ต้องตู้เสื้อผ้าเป็นเกณฑ์ นี่ทิศไหนคะ อ่า ทิศตะวันตกถูกต้อง ประตูอยู่ทางทิศใดของเตียงนอน ลองดูสิ เฉลยเลย ทิศใต้ โต๊ะการบ้านอยู่ทางทิศใดของหน้าต่าง โต๊ะทำการบ้านอยู่ทางทิศใดของหน้าต่างเอ่ย ทิศตะวันออกนะคะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ทางทิศใดของโต๊ะ ทิศเหนือ ตู้เสื้อผ้าอยู่ทางทิศใดของตู้เก็บของ ตะวันออก เตียงนอนอยู่ทางทิศใดของโต๊ะทำงาน ตะวันตก เตียงนอนอยู่ทางทิศใดของหน้าต่าง อ่า ทิศใต้ ก็เป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนมาด้วยนะคะ นี่เอ่ย งานอยู่นี่เองนะคะ งานอยู่ตรงนี้ เขียนวันที่เลยนักเรียนเขียนวันที่ แล้วก็เขียนเรื่องด้วยว่าเรื่องตำแหน่งที่ตั้งระยะแล้วก็ทิศ ให้นักเรียนทำอะไร ให้ให้นักเรียนเขียนแผนผังนะคะ แผนผังห้องเรียนของนักเรียน อันนี้เป็นตัวอย่าง โดยนักเรียนอาจจะใช้ห้องเรียนป หนึ่ง ที่นักเรียนเคยเรียนเมื่อปีที่แล้วก็ได้ เป็นเกณฑ์ หรือถ้าใครนึกไม่ออก ให้เรียนลอกตามตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เรียนดูได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแผนผังห้องเรียนของนักเรียนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ